อย่าหาทำ หนุ่มจีนแต่งหน้าโทรมตามเทรนด์ ทำคนเข้าใจผิดแห่แจ้งตำรวจ เมื่อไม่นานมานี้เทรนด์แต่งหน้าให้ดูโทรมและอ่อนแอกำลังเป็นที่นิยมบนโซเชียลจีนเป็นอย่างมาก โดยมีหนุ่มสาวหลายคนแห่แต่งหน้าตาม รวมถึงนักศึกษาหนุ่มจากเมืองซีชางมณฑลเสฉวนคนนี้ด้วย แต่ดูเหมือนว่าเขาจะแต่งสมจริงเกินไป จนมีการเข้าใจผิดเรื่องไปไกลถึงหูตำรวจเลยทีเดียว โดยจากภาพจะเห็นว่านักศึกษาหนุ่มคนนี้อยู่ที่โรงอาหาร ใบหน้าของเขาซีดเซียว ดวงตาคล้ำ ซูบโทรม และจู่ๆเขาก็ไอออกมาทันทีที่ได้รับอาหาร ซึ่งหลังจากวิดีโอได้ถูกเผยแพร่ออกไป ก็ทำให้มีชาวเน็ตหลายคนคิดว่าหนุ่มคนนี้กำลังติดยา จึงรายงานพฤติกรรมของเขาต่อสำนักงานความมั่นคงสาธารณะ และประสานงานไปยังตำรวจในท้องที่ แต่เมื่อตำรวจเดินทางมาสอบสวน พวกเขาก็พบว่ามันเป็นเพียงการเข้าใจผิด เพราะนักศึกษาหนุ่มคนนี้แต่งหน้าให้ดูโทรมแกล้งป่วยตามเทรนด์ โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อเอาชนะใจเหล่าป้าๆในโรงอาหาร ให้พากันตักอาหารให้เขาเพิ่มมากขึ้น อย่างไรก็ตามทางตำรวจได้ออกมาเตือนว่าเทรนด์การแต่งหน้าครั้งนี้ไม่ควรทำตาม เพราะอาจทำให้เกิดการเข้าใจผิดและส่งผลเสียต่อสังคม หากมีคนแต่งหน้าเทรนด์นี้แล้วเดินไปตามถนน มันจะดึงดูดผู้คนให้แห่โทรแจ้งตำรวจ ซึ่งมันไม่ใช่เรื่องที่น่าสนุกเลย